พ่อน้อง All New มาแล้ว สาวกยีราฟแคระนะคะ อย่าพลาดค่ะ กับเจ้า All New Isuzu D-Max 1.9 Z Prestige นะคะ ตัวนี้เป็น Cab 4 Hi-Lander รถปี 2016 กับเจ้าคันนี้เนี่ยเราจัดทรงยีราฟแคระพร้อมซิ่งทันทีนะคะ แล้วก็ลงล้อพร้อมใช้งานได้ทันที เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเขาเลยนะคะ มีความแตกต่างยังไงกระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ ภายในของเขาเนี่ยฟังก์ชันของเขาจะออกแบบ ฟังก์ชันพวงมาลัยเนาะมีปุ่ม push start แล้วก็จอ DVD นะคะแอร์ดิจิตอลนะคะ พร้อมใช้งานทันทีค่ะ กับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีภาษีพรบทุกอย่างเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากสนใจดูรถ หรืออยากทดลองขับมาหาเราที่เต็นท์รถมือ 2 29 Automobile พระราม 9 หรือปรึกษาการออกรถ 096-961-6962 ตอนนี้เรามีบริการเซ็นรถถึงที่ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ